สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ2 วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนหน้าหนาวเลยช่วงเช้านี่คือเย็น ตอนกลางคืน ก็นอนสบาย ไม่ต้องเปิดแอร์ หรือว่าพายุเข้าก็ไม่รู้ มันเหมือนหน้าหนาวเลยค่ะ ช่วงเช้าๆนกก็จะห่มผ้ากัน หนิงไม่แน่ใจเลยว่า พอถึงหน้าหนาวที่นครพนม นกของหนิงจะเป็นยังไง เพราะเขาไม่ ชินกับอากาศหนาว เพราะอยู่สมุทรปราการไม่เคยเจออากาศหนาว แต่นครพนมนี่คือ เคยมีต่ำสุดนี่คือ5-6 องศาเลย นกจะเป็นยังไงรอลุ้นต่อไป หนิงก็ลุ้นค่ะ ส่วนมากแล้วก็จะประมาณเดือน ธันวามกรา ช่วงหน้าหนาว พาชมกรงรวมในโรงเรือนก่อนค่ะ วันนี้พาเข้าโรงเรือน วันก่อนให้ฟังเสียงขันโยนของ 7-8 กุกไป วันนี้มี คอกพี่หรือคอกน้องก็ไม่แน่ใจค่ะ อาจจะ เกิดไล่ๆกัน หนิงจำอายุเขาไม่ได้ ตัวนี้หนิงมีคลิปเสียงขันโยนมาให้ฟัง เขาโยนที่ ได้ทั้ง5ทั้ง6บางทีก็มีแกม7ก็คือกุกไม่เสมอค่ะ ไม่แน่ใจว่า เขาเต็มตับที่เท่าไหร่ แต่บางทีก็5แต่6นี่คือ จะบ่อยค่ะ หรือเราจะเรียกว่าเขา6กุก แต่บางทีมันก็มีแกม7แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราถือว่าเขากุกสูงแล้วกันนะคะ5กุกขึ้น กรงรวมก็ต้องรอเช็คกุกก่อนนะคะ เพราะว่าจำอายุไม่ได้แล้วค่ะว่าเขาอายุกันเท่าไหร่ หนิงจำได้แค่กรงนี้กรงเดียวคือเด็กสุด เด็กสุดเลยที่ย้ายมาจากสมุทรปราการ นอกนั้นก็คือน่าจะรอเช็คกุกได้แล้ว แต่หนิงก็ยังติด 10 กรงแขวนที่หนิงเช็คไว้ ที่หนิงยังส่งไม่ได้ กรงนี้ก็จะขาว ขาวทุกตัวเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ล้วนนะคะ บางตัวก็มี แต้มตรงข้างหลัง ส่วนคู่นี้ก็เป็นคู่เก่า ที่เคยให้ลูกแล้วพ่อด่าง5-6 กุก บางครั้งก็โยนที่5กุกบางครั้งก็6กุกกับแม่ปลาแป้ง5กุก คู่นี้หนิงว่าเด็ดสำหรับหนิงเพราะว่าเขาให้ลูกได้หลากหลายดี ให้ทั้งสีป่าปะแป้งขาว ขาวด่าง แล้วให้ลูกแดงด้วยค่ะ คือจะให้ ได้หลากหลายอะไรขนาดนั้น ลูกคอกแรกของเขาโยนที่6กุก เหมือนพ่อเลยค่ะ แต่คอกแรกนี่คือ สีป่า แต่ขึ้นเร็วมากเลยค่ะตอนนี้คุณหมูเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แล้วสำหรับลูกคอกแรกของเขา ซึ่งตอนนี้เข้าคู่ใหม่ นี่ค่ะหนิงจะพามาดูที่คุณหมูเข้าคู่ลูกของ พ่อด่างเมื่อกี้ นี่เลย เป็นสีป่านะคะ พ่อด่างแม่ป่าแป้งลูกคอกแรกเป็นสีป่า ตัวนี้โยนที่6กุก ไหลถึง10กว่ากุกเลยค่ะ ก็เลย เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ เข้ากับแม่ขาว ยังหนิงยังไม่ได้ยินเลยค่ะว่าเขาโยนที่กี่กุก นะวันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าพอเข้า กรงเพาะแล้วบางทีตัวเมียก็ไม่ค่อยจะขันเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า3กุกค่ะสำหรับ นกในฟาร์มของหนิงที่หนิงเพาะอยู่ หนิงว่าน่าจะ 3-4 เลยล่ะค่ะสำหรับแม่ขาวตัวนี้ เผื่อลูกที่ออกมา มีกุกไหลเหมือนพ่อมั่ง จริงๆพ่อเขายืนที่6กุก พ่อด่างตัวเมื่อกี้ให้ลูกหลากหลายจริงๆหนิงชอบค่ะ แดงก็ได้ด่างก็ได้ขาวก็ได้ สีป่ายังได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นลูกคู่นี้นะคะ ว่าจะ ให้ลูกออกมาแนวไหน แต่หนิงดูขาวตัวนี้แล้วหนิงว่าไม่ต่ำกว่า4กุกเพราะว่าหนิงเห็น กำไรเขาละ เพราะว่าคอกพี่ของเขาโยนไม่ต่ำกว่า4กุกคือ4 5 6ขาวตัวนี้ต้อง4กุกแน่ๆหนิงว่า คือไม่ต่ำกว่า4กุก เข้ากับพ่อ6กุก คู่ใหม่ล่าสุดของคุณหมู จะได้กุกไหลเหมือนพ่อไหม มีเสียงเครื่องยนต์ตัดหญ้าด้วยหนิงมาทำคลิปช่วงนี้พอดีเลย เดี๋ยวไปดูตัวที่หนิง พูดไว้ต้นคลิปนะคะว่าหนิงมีคลิปเสียงมาให้ฟัง เป็นคอกพี่คอกน้องกับ2วันที่หนิงลงไปก่อนที่ 7-8 กุกนั่นแหละค่ะ เขาเป็นนกที่ กุกไม่เสมอ คือ บางวันก็5กุก บางวันก็6บางครั้งก็แกม7แต่6นี่คือจะบ่อยค่ะ เขามีปีกขาว ข้างซ้ายเส้นหนึ่งนะคะ เสียงจะออกแนวคมใส ส่วนตัวที่ 7-8 กุกก็จะแบบทุ้มโต ก็แล้วแต่ชอบนะคะบางท่านก็ชอบแบบแนวคมใส บางท่านก็ชอบแบบทุ้มโต ชอบไม่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ ถือซะว่าเขาโยนที่ 5-6 กุก แต่จะ6บ่อย เหมือนอย่างที่หนิงบอกนะคะอย่างคลิปเสียงของเขาวันนี้ก็จะ เต็มตับที่6บ่อยค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ของเขา ให้ลูกแบบเสียงสองแบบค่ะคือให้แบบเสียงทุ้มโตด้วยคมใสด้วย คือไม่ได้เสียงไม่ได้เหมือนกันทุกคอกนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงขันโยนของเขาเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ